มื้อนี้สิพาทุกคนมาเบิ่งสวนเกษตรผสมผสานของข่อยเองเนาะทุกคนเนาะก็คือสวนเกษตรผสมผสานของข่อยนี่สิมีเกือบทุกอย่างเลยในบ่อนนี้เนาะก็คือมีหมักหุ่งมีหมักพริกมีหมักเขือเนาะแล้วก็มีหลายๆอย่างที่ปลูกผสมผสานกันไปในทางหลังข่อยนี่เนาะก็คือความตั้งใจที่ปลูกนะว่าจะปลูกอ่าหมักหุ่งเนาะแต่แบบระยะห่างของต้นมะคุ่งนี่มันก็มีระยะห่างกันนะนะก็เลยปลูกหมักพริกใส่เนาะเอาหมักพริกมาปลูกใส่แบบนี้อ่ามันก็ยังเหลืออยู่นะเนื้อที่ของเราเนาะเพราะว่าระหว่างที่ร่องมะคุ่งนะข่อยจะเฮ็ดระยะห่างประมาณอ่าสามเมตรเนาะทุกคนแล้วก็มันจะเหลือร่องระหว่างกลางมันนะเนาะก็เลยเอาหมักพริกหมักเขือหมักเล่นหมักอ่าถั่วมาปลูกใส่เนาะตอนนี้กำลังเริ่มงามเลยทุกคนเดี๋ยวสีถ่ายบรรยากาศรวมๆให้ทุกคนเบิ่งนำกันเนาะอันนี้เป็นหมักเขือเนาะทุกคนนี่ตอนนี้หมักเขือกำลังสิหมักเขือได้เก็บไปกินหลายเถื่อแล้วเนาะสำหรับหมักเขือนี่หมักกุ้งตอนนี้ก็กำลังสิเริ่มออกดอกแล้วเนาะนี่เลยอันนี้สำหรับหมักกุ้งนี่อันนี้คัดแยกเพศเลยเด้อสำหรับหมักกุ้งนะก็คือหมักเขือนี่ได้กินก่อนหมู่เนาะสำหรับหมักเขือที่ปลูกอยู่ในสวนอ่าหมักเขือจะปลูกบ่ได้หลายเนาะทุกคนปลูกไว้ประมาณสิบกว่าต้นเพราะว่าสิปลูกไว้กินนั่นแหละเนาะนี่อันนี้จะเป็นร่องมะคุงร่องอ่าเป็นร่องที่ข่อยปลูกมะคุงเนาะหลังจากนั้นข่อยก็สิปลูกหมักพริกใส่ปลูกหมักพริกใส่แบบนี้เลยเนาะนี่อันนี้จะเป็นหมักพริกปีหรือว่าหมักพริกกะเหรี่ยงเนาะพี่น้องเนาะนี่เห็นบ่ซับปลูกอ่าผสมประสานกันไปเลยนี่หมักถั่วหมักถั่วก็ยังบ่ได้อันขึ้นข้างสำหรับทุกคนเพราะว่าบ่ค่อยมีเวลามาคั่วนะเพราะว่าเฮ็ดเกษตรหลายอย่างเนาะนี่หมักถั่วก็ยังบ่ได้ขึ้นข้างซ้ำนี้หมักถั่วหมักพริกเนาะปลูกใส่ร่องหมักคุงเลยเพราะว่าเสียดายดินเนาะทุกคนนี่ <coughs> ในการนี้เห็นบอกโป้หมักเล่นก็มีเนาะสิได้มาเก็บแล้วเพราะว่าฝนตกห้ำนี่มันเริ่มเน่าเลยเนาะฝนตกห้ำเดี๋ยวสิมาเก็บออกเบิ่งดกอันนี้ปลูกตามธรรมชาติเลยเนาะนี่ส่วนนี้หมักพริกก็กำลังสิเริ่มออกดอกเนาะฝนตกห้ำมานี่โอ้ต้นเกือบล้มทุกคนเลยนี่บ่อ่าทั้งนี้ก็กำลังสิเริ่มออกดอกเนาะสำหรับหมักพริกปีหมักพริกกะเหรี่ยงอันนี้ปลูกไว้สามสี่ร้อยนี่แหละเนาะพี่น้องมีหมักพริกแดงจินดาแน่แบบพอได้เก็บสลับซับเปลี่ยนกันไปเนาะ ทางนี้จะเป็นหมักฮุงใหญ่เนาะ นี่ ก็จะปลูกไปสองสุดเนาะพี่น้อง สุดนี้กำลังเริ่มออกดอกแล้วก็สุดทางนั้น ทางนั้นยังบ่ได้เริ่มออกดอกซ้ำนี่ ถัดไปทางพูนก็สิเป็นสวนหมักสีดาเนาะ สวนหมักสีดากิมจู อ่าไผที่มีสวนหมักฮุงก็ลองเอาไปปลูกเอาไปปรับใส่เบิ่งเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าการที่เราปลูกอ่าหมักพริกใส่ในกับ ร่องหมักฮุงนี่นะ มันได้ผลเนาะเพราะว่าเราก็ได้อ่าเวลาที่เราเก็บหมัก ฮุงไปส่งแม่ค้าเราก็ได้เก็บหมักพริกไปพร้อมเนาะเพราะว่า เราก็ปลูกแบบระยะห่างมันมีหั่นน่ะเนาะ พอกันวิดีโอใหม่เด้อทุกคนเด้อ จังใดก็ฝากทุกคนติดตามเป็นกำลังใจ ทางช่องนำเนาะเดี๋ยวสิมาอัปเดตสวนให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะ